สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องของแม่ดาว family อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตามนัดก็ทยอยลงเรื่อยๆนะคะแม่ดาวก็มีเวลาเฉพาะช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงหัวค่ำนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนกระถางให้เด็กๆนะคะ วันละกระถาง2กระถางเรื่อยๆไปนะคะ เพราะยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะ ที่ยังรอในการเปลี่ยนกระถางนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ กับตัวนี้นะคะโคโลคาเซีย คอฟฟี่คัพ นะคะ คอฟฟี่คัพ ตัวนี้ซึ่งนี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่แม่ดาวได้มาเนี่ยเขาจะเป็นต้นที่เลือกสายพันธุ์ได้ โอเคนะคะ ในการตัด ต้นนี้ออกมานะคะทำให้เขามีลำต้นขนาดใหญ่ ใบใหญ่นะคะ สังเกตนะคะ แม่ดาวซื้อมา2สถานที่ด้วยกันนะคะ ส่วนร้านนี้ที่แม่ดาวซื้อมานะคะ พ่อค้าบอกว่าได้มาจากสวนชากังราวนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงนะคะ เดินทางมาเชียงใหม่ แล้วแม่ดาก็ขอแบ่งเขานะคะ ขอแบ่งเขามาต้นหนึ่ง ก็ได้ประมาณ1เดือนเนาะประมาณนี้นะคะ ก็นำมาพักฟื้นเสร็จแล้วนะคะ เขาก็มีเห็นไหมคะ เกิดลูกเกิดไหลแทงออกมานะคะ เร็วมากๆนะคะสำหรับอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวให้ดู นี่นะคะสำหรับต้นนี้นะคะแม่ดาวซื้อมาก่อน ต้นนี้นะคะ เป็น โคนาไม่ใช่เป็น คอฟฟี่คัพ เหมือนกันนะคะ เป็น คอฟฟี่คัพ เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่แม่ดาวซื้อมาเนี่ยลำต้นเขาเล็กนะคะ เล็กเพราะอะไรเพราะว่า ถ้า แบบนี้นะคะ รุ่นนี้เขาว่ารุ่นเด็ก ก็สามารถมีลูกได้นะคะ ถ้ารุ่นเด็กมีลูกแล้วทำการเอานำลูกเนี่ยเขามาลงปลูกนะคะ ลูกเขาก็ค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ เพราะว่าอาหารในการที่จะมาเลี้ยงลูกของเขาอีกทีเนี่ยก็ มีอาหารที่สะสมไว้ในลำต้นไม่เพียงพอนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ แม่ของเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ พอตัดออกมาเนี่ยตัดไหลที่เป็นไหลที่อวบอิ่มแข็งแรงอวบไหลนะคะ อวบไหลไหลอวบค่ะ <laughs> ขออภัย สังเกตนะคะ ถ้าไหลเขาอวบๆนะคะ แบบ ตรงก้านเขานะคะใหญ่นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตมานะคะลำต้นเขาจะสะสมอาหารไว้ในลำต้นได้ดีมาก แล้วก็แข็งแรงนะคะ พอลงปลูกเนี่ยก็จะโตเร็วลำต้นเขาดูสิคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ก้านนี่แบบสีค่อนข้างที่จะเป็นเขียวอมแดงนะคะ แต่ว่าบางท่านก็บอกว่า เอ้าเหมือนไม่ใช่ Coffee Cup นะคะ แต่ว่าเขาเป็น Coffee Cup นะคะ เพราะว่าแม่ดาวซื้อมาในนามนี้เนาะ นี่นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ ถ้าเกิดเราเลือกนะคะ เลือกลำต้นที่ใหญ่ใบเขาก็จะใหญ่เช่นกันนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ใบใหญ่มากๆ นี่นะคะ นี่ใบล่าสุดเขาค่ะ ยังเป็นเด็กอ้อๆเลยนะคะ ใบนี้ มีความ มันวาวอยู่นะคะ ยังมีความมันวาวนะคะสำหรับใบนี้เนาะยังเป็นใบอ่อนๆอยู่นะคะ ยังไม่โตเต็มที่ ใบนี้ก็ โตมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ใหญ่มากเมื่อเทียบกับกระถางนี้นะคะ เพราะว่าซื้อมา ที่ต้นเล็กกว่านี้นะคะ ประมาณ คืบกว่า ประมาณคืบกว่านะคะ แต่ว่าต้นแม่เขาเล็ก ลูกเขาก็เลยเล็กตามนะคะ ไม่ได้ฟอร์มนี้นะคะ คงจะเลี้ยงอีกนานเลยกว่าจะได้ฟอร์มนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่จะเลือกซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโคโลคาเซีย ตัวไหนก็ตามตระกูลไหนก็ตามนะคะ จะมีราคายังไงนะคะ ขอให้ดูลำต้นเขาก่อนนะคะ ถึงแม้ว่า เป็นสายพันธุ์เดียวกันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยบางที่บางร้านอาจจะมีราคาที่แพงกว่านะคะ เพราะว่าเขาก็เห็นศักยภาพ ในตัวของน้องเขานะคะ ว่าน้องเขาสวยจริงๆนะคะ รากเดินดีประมาณนี้นะคะลำต้นใหญ่นะคะ เหมือนกับไว้ลาวาพวกนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่เขาหน้าชัดเจนมีอายุที่เยอะแล้ว ลูกของเขาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ชัดเหมือนแม่เขานะคะ ต้นเล็กอาจจะมีเขาเรียกว่า มีลาวาไหลออกมาให้เห็นนิดนึงแล้วนะคะ เหมือนกับ ต้นแม่เขาใหญ่เนี่ยต้นแม่เขาแข็งแรงการเลี้ยงส่งการนำอาหารไปเลี้ยงลูกเขาก็จะเยอะนั่นเองลูกเขาก็เลยหน้าชัด มาตั้งแต่เด็กนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็ มาป้ายยาวันนี้นะคะนี่เลย Coffee Cup นะคะ ตัว Coffee Cup จะมีลักษณะเป็นทรงถ้วยนะคะ จะเป็นเรียวยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านปลายหูเขาก็จะพับขึ้นเป็นเหมือนทรงถ้วยกาแฟนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆท่านคงจะติดไว้เช่นกันนะคะ เพราะมีราคาที่ไม่แพงแล้วก็ร้านกาแฟก็ต้องมีติดไว้เช่นกันนะคะ แบบนี้วันนี้แม่ดาจะมาลงปลูกกันเลยนะคะ ลงปลูกแบบน้ำนะคะ มาลงปลูกกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะแม่ดาวจะใช้กะละมังนะคะกะละมังแต่ว่าที่กะละมังที่แม่ดาวได้มาเนี่ยจะเป็นกะละมังตัว ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะเพราะว่าของขาดตลาดเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็เลยได้แบบตัวเตี้ยมาแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า ตัวน้องเขาลากก็ไม่ได้ลงลึกเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าเขาชนก้นกระถางแล้วเนี่ยเขาจะขดม้วนไปตามรอบเปของเรานะคะรอบอ่างของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวไว้ถ้าเขาโตเยอะๆค่อยมาเปลี่ยนละกันเนาะเดี๋ยวมาเช็คดูรากกันเลยนะคะ นี่นะคะ ต้องค่อยๆนะคะเพราะว่าไหลเขาเยอะ เพราะว่าเห็นไหลเขาเยอะนะคะแม่ดาวก็เลยจะ ต้องเปลี่ยน นี่ รากใหม่ก็ เยอะนะคะรากใหม่แทงออกมาเยอะเลยนะคะแต่เราก็ต้อง เอาดินออกบ้างนะคะ เพื่อป้องกันการเน่านะคะ ค่อยๆแกะออกนะคะ รากของเขาพันเต็มก้นกระถางแล้วนะคะ นี่นะคะ จะค่อนข้างแกะยากนะคะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากดิน ลงน้ำนะคะ นี่ ค่อยๆแกะนะคะเดี๋ยวแม่ดาวแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ นี่นะคะทุกคนถ้าสำหรับเจอแบบนี้นะคะนี่คือการเปลี่ยนกระถางมา2รอบนะคะเปลี่ยนกระถาง2รอบคือยังไงนะคะคือเนี่ยคือเขาขดก้นกระถางมา1ชั้นแล้วนะคะแล้วก็เขาอัพไซส์กระถางลงดินแล้วก็ใช้ดินเติมนะคะส่วนรากตัวนี้นะคะถ้า เพื่อนๆไม่กังวลนะคะในการที่จะตัดเขาทิ้งนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถตัดได้นะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะคะ ยาวกว่าปกตินั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากที่จะพักฟื้นเข้านานก็ต้อง ลงแบบนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รื้อนะคะ แม่ดาวเคยรื้อตอนโตตอนเป็นไซส์ใหญ่นะคะ รากเขาไม่เดินเลยนะคะ รากเขาขดอยู่แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่ารากเขาก็แก่แล้วก็พันกันนะคะ ยังไงก็ต้องแกะช่วยเขาอยู่ดีนะคะ นี่นะคะ ต้องแกะรากให้เขาแบบคลายตัวนะคะ ไม่ให้พันกันนะคะ ให้เขาเดินได้ดีเดินได้สะดวกนะคะ ต้องแกะให้ออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะตัว Coffee Cup เนี่ยรากค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ทั้งรากแก้วรากฝอยนะคะ นี่นะคะ เยอะมากๆเลยแม่ดาวแกะจนคลายออกมาแบบนี้เลยนะคะ คลี่ออกมาแบบนี้สำหรับรากที่เก่านะคะแม่ดาวก็เด็ดทิ้งไปบ้างนะคะ เป็นรากที่เดินตรงกลางนะคะ รากที่เดินขดม้วนๆอยู่ตรงกลางเนี่ยแม่ดาวก็เด็ดทิ้งไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ ก็นี่นะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ ถ้าเป็นรากที่ แก่สีเข้มอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ เด็ดได้นะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะคะ ถ้าแบบนี้เป็นรากใหม่นะคะ รากขาวๆนี่นะคะ เป็นรากขาวๆพวกนี้จะเป็นรากใหม่หมดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็สังเกตนะคะ ว่ามี ไหลแทงออกมาเหมือนกันนะคะ ไหลเล็กๆนี่นะคะ นี่ เราก็ต้องใช้ปากที่กว้างนะคะ เพราะว่าไหลตรงนี้เขาจะยาวเนาะ เดี๋ยวแม่ดาวใช้กระมังตัวนี้นะคะ แม่ดาวก็ใส่ดินโคลนไปแล้วนะคะ โคลนตัวนี้เนี่ย แม่ดาวสังเกตได้จากการทดลองปลูก Black Magic ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะแม่ดาวใช้ดินบัวที่ซื้อตามร้านนะคะ ก็ ดูพัฒนาการเขานะคะ ระหว่างดินกับตัวดินบัวนะคะ รู้สึกว่าดินบัวจะโตช้านะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ธาตุอาหารตัวอื่นเข้าไปนะคะ มีแต่ใส่ตัว ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปนิดนึงนะคะ แค่นั้นนะคะ รู้สึกว่าน้องเขาก็โตช้าเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะแม่ดาวก็จะ ใส่ ลงไปเสร็จเรียบร้อยก็เติมปุ๋ยออสโมโคสเหมือนกันค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่แล้วก็จัดวาง ตรงกึ่งกลางนะคะ เดี๋ยวเติม ดินเข้าไปเลยค่ะ สำหรับใครที่บอกว่าดินเหนียวมากๆเลย รากจะเดินดีไหมรากจะเดินได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ปลูกลงไปแล้วเราเติมน้ำไปแล้วนะคะ ดินเขาจะนุ่มจะอ่อนเองนะคะ รากเขาสามารถที่จะแทงชอนชัยเข้าไปหาอาหารได้นะคะ รู้สึกว่าเหมือน เรากำลังทำเค้กเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลงปลูกแบบน้ำนะคะ แบบน้ำของ Coffee Cup นะคะโคโลคาเซีย Coffee Cup นะคะ ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าเขาจะมีพัฒนาการเป็นแบบไหนจะโตไว ไหลจะ เยอะหรือเปล่าไหลข้อไหลเล็กหรือว่าโตนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะยังไงก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็หาดูนะคะว่า เป็นไม้สะสมอีกตัวหนึ่งนะคะที่สวยงามมากๆทรงเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก้านค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ เขาเรียกว่า โต้ลมได้ดีมากเลยนะคะสำหรับเวลาลมมาเนาะตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่เอ็นโยกเยกเหมือนตัวอื่นนะคะ นะคะก็ต้องขอฝากนะคะไว้ สำหรับคลิปนี้นะคะโคโลคาเซียนะคะ คอฟฟี่คัพ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใคร ที่ยังไม่มีก็หาซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับฟัง ติดตามรับชมนะคะ มาโดยตลอดเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ